โอ้อีกแล้วครับ โอ้อีกแล้วครับ ลากแล้วพี่น้องลากแล้วลากไปแล้ว ลากไปแล้วโอ้โอ้ โอ้ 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 ครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ครับพอกันคือเก่าครับบ่าววอนไทยบ้านอิสาน Channel ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา ตกเบ็ดนะครับตกเบ็ดคันไม้ไผ่บ้านเฮานะครับ มาเบิ่งนำกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้ ครับอ่ะรับชมนำกันเลยครับ โอ้ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง ตัวงามอยู่นะครับ ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ ใส่ไส้เดือนก่อนครับ อาจสิหนวกหูจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าห้วยที่ผมตกนี่มันจะติดกับถนนใหญ่นะครับ ลุ้นนำกันครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาแล้วพี่น้อง โอ้ไปแล้วครับ ได้มาอีกแล้วครับ ครับผม โอเคครับนี่ครับ ได้มาอีกแล้วครับ ก็ได้หลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผมก็ได้ ถ่ายให้เบิ่งครับ บางช่วงกันนะ หลุดหนีก็หลายตัวแล้วครับเมื่อกี้นี่ นะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ หลุดอีกแล้วครับ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว โอ้ย ปลาหยังนอ มันล่อกินเหยื่อนี่ อุ้ย มันยังบ่จมไหมครับ มันฉลาดไหมครับ มันเล่นแบบนี้เลยปลา จะจมก็บ่จมนะครับ เรื่องเหยื่อ บ่ทันลิดพี่น้อง อ๋อ ได้แล้วครับ ตัวนึง ตอดหยังเมือบๆ อยู่ไหม ขึ้นยากพี่น้องเอ้ย มันติดต้นไม้นะครับ ครับ ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งครับ กินบ่ฮู้เมื่อไหมครับ ตอนน้ำลดใหม่ๆ นะครับ ไอ้ช่วงไอ้อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมมาเนี่ยนั่งตรงนี้ที่เดียวนะครับ ได้ 200 กว่าตัวนะครับ ได้ 200 กว่าตัวเลยครับ ดูนี่ ที่เดียวเลย ตกอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณ 40-50 ตัวแล้วครับ เพราะว่าบางช่วงผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงที่มันกินหลายๆ ผมก็นั่นบ่ทันนะครับ ก็เลยบ่ได้ ก็เลยเบรกไว้ก่อน ลากแล้วพี่น้อง ลากแล้ว ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว โอ้ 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 ได้แล้วครับ ได้อีกแล้ว ครับผม ได้แล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ อันนี้ครับ เมื่อกี้นี่ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ แต่ว่าผมสต็อปกล้องไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาจอดรถแล้วเพิ่นเปิดเพลงนะครับ เฮาย้านติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยนั่นก่อน ผมก็เลยลบออกไปเลยช่วงหนึ่ง โอ้ย น้ำเต็มกล้องเลยครับ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย หลุด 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 เกือบไหมครับ เมื่อกี้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว เกือบได้ไหมครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เบ็ดมันนี่เป็นหยังบ่อยากติดหนอ น่ะ ผมไปซื้อมาใหม่เลยเนี่ยครับ ได้อีกแล้วครับ กล้องบางเทื่อมันอาจจะสั่นนะครับ เพราะว่าผมมาตั้งใส่กับหญ้านะครับ หญ้ามันฮกเป็นแบบ ได้อีกหนึ่งตัวครับ มันยวบยาบยวบยาบนะครับ เวลาเฮาอันนั้นกระดิกกระดิกแหน่กะ พื้นมันก็สั่นนะครับ เพราะว่าหญ้ามันหนานะครับ ครับ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ โอ้ หมานอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว โอ้ย ผมใจร้อนโพด มันกำลังตอดไหมครับ โอ้ย เพราะว่าบางตัวมันก็ ไอ้ทุ่นมันบ่จมเด้ครับ คือตัวใหญ่ผมได้แล้วครับ ทุ่นจะบ่จมครับ ลากไปเลย โอ้ อีกแล้วครับ โอ้ อีกแล้วครับ ตัวใหญ่เลยครับ ตกงามค่ะพี่น้อง ครับ โอ้ย แต่ว่าผมสิได้จบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า นะครับ โตงาม โตสวยขนาดครับ เพราะว่าเพิ่นสิเปิดเพลงอีกแล้วครับ เสียงเพลงแว่วๆมาแล้วครับ ผมกลัวอันนั้นนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แหน่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ